ความทุกข์และความสุข ที่ดวงจิตจิตญาณทั้งหลายของมนุษย์ ทุกวันนี้ที่ได้รับ ต่างหาวิธีการ พึ่งพาการปฏิบัติ พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่เรา ยกขึ้นศรัทธาขึ้นว่าสิ่งนั้นจะให้ผลเช่นนั้นสิ่งนั้นจะให้ผลเช่นนี้ วันนี้อาตมาจะพูดถึงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ทำให้ ดวงจิตเราพ้นทุกข์นั้น มันคือสิ่งใด
ดังนั้นแล้ว มนุษย์ที่มีความทุกข์ ก็จะแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อที่จะมาช่วยให้ตัวเองพ้นทุกข์ ความไม่รู้ ไม่รู้จริงว่า ความทุกข์คือสิ่งใด ไม่รู้ความจริงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีระดับเท่าใด โอกาสที่จะพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือโลกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ้นจากโลกใบนี้ได้ โอกาสที่จะพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือจักรวาลนั้นมีน้อยมาก โอกาสที่จะพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้โลกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มั่วกับกามคุณทั้งหลายจึงมีมาก โอกาสที่จะพ้นทุกข์จึงมีน้อยมาก และโอกาสที่จะพ้นทุกข์ ก็จะไม่มี มีแต่ทุกข์จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์ที่มีทุกข์ แล้วไปขอพึ่งคำแนะนำจากดวงจิตใต้โลก ดวงจิตที่หมกมุ่นต่างๆ จึงมีทุกข์เพิ่มขึ้น เพราะได้รับคำแนะนำที่ผิด เช่น คำแนะนำในการให้กระทำพิธีกรรม พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ดำ ผู้สั่งการให้กระทำพิธี ผู้ทำพิธี ผู้ร่วมพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ดำ ก็จะเสวยวิบากกรรมของไสยศาสตร์ดำทั้งหมด ร่วมกัน กรรมทางไสยศาสตร์ดำเป็นการกระทำให้ดวงจิตอื่นได้รับความเดือดร้อน เช่น การฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญ การฆ่ามนุษย์เพื่อบูชายัญ การใช้สิ่งมึนเมาเพื่อบูชายัญ การส่งมโนวิญญาณดำ เพื่อไปให้ดวงจิตอื่น ได้รับความทุกข์ทรมานต่างๆ การใช้พลังจิตกสิณดำไปสะกดดวงจิตอื่นให้ตกอยู่ในอำนาจ และสั่งการให้กระทำชั่วทั้งหมดทั้งสิ้นต่างๆนานา พิธีกรรมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ดวงจิตอื่นได้รับความเดือดร้อน พิธีกรรมนั้นเป็นไสยศาสตร์ดำทั้งหมดทั้งสิ้น ดวงจิตที่มีความศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไสยศาสตร์ดำจะต้องเสวยวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำคือ โลกนรกร่วมกันทั้งผู้กระทำและผู้ศรัทธาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว กรรมที่ดวงจิต กระทำนั้นที่เกิดขึ้นจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมายถึงว่า สิ่งที่ท่านกระทำนั่นแหละคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มันจะส่งผลให้ท่านต้องรับผลของมันเช่น พิธีกรรมบวงสรวงของไสยศาสตร์ดำ ที่เกิดขึ้นนะ เมื่อท่านไม่ศรัทธามัน ท่านก็จะ ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งนั้น ดวงจิตที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์ดำจะไม่พ้นทุกข์ แล้วจะมีผลให้ต้องทุกข์มากขึ้นอีกต่างหาก เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลให้จิตของท่านเศร้าหมองลง ตรงกับโลกนรกบ้าง เดรัจฉานบ้าง เปรตบ้าง วิบากผลจะส่งไปทางนั้นทันที หากว่าท่านไม่ศรัทธา มันจะจบสิ้น มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ มันจะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าดวงจิตที่ศรัทธาในไสยศาสตร์ดำล่ะ ไสยศาสตร์ขาวล่ะ ก็จะไม่พ้นทุกข์เช่นกัน แต่ทุกข์จะไม่เพิ่มขึ้น แต่ทุกข์จะค่อยๆจางลง จางลง ไสยศาสตร์ขาวคือการปฏิบัติธรรม ในลักษณะหนึ่ง ทำให้จิตผ่อนคลายลง ตามระดับฌานหรือญาณที่กระทำไป แล้วยังมีดวงจิตที่ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตจะมีแต่ความเสื่อมลงไปเรื่อยๆเช่นกัน จิตจะมีความเศร้าหมองมากขึ้นเรื่อยๆ ความทุกข์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยไม่เกี่ยวกับความศรัทธาในไสยศาสตร์ดำแต่อย่างใด เพราะกรรมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด จิตจะเชื่อเรื่องกรรมหรือไม่เชื่อกรรมก็ตามแต่ จิตจะเสวยวิบากกรรมนั้นด้วย เพราะเขามีความเชื่อในตัวเขาเอง เชื่อว่าเขาไม่เชื่อ จะหมกมุ่นในกรรมของตน สรุปก็คือว่าไสยศาสตร์ดำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่มทุกข์ ไสยศาสตร์ขาวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่พ้นทุกข์ จิตเหนือโลกเป็นจิตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ้นทุกข์ได้ จิตเหนือจักรวาลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำให้เกิดปัญญาในการพ้นทุกข์ ปัญญานำมาซึ่งแสงสว่าง ทำให้ออกจากวิบากแห่งดวงจิตที่เกิดขึ้นได้ ดังคำกล่าวที่ว่าแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มีอีกแล้ว